Toyota Revo นะครับ คันนี้วิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็มาดูท่อร่วม ไอ ดี กันนะครับ ก็ตัวนี้ลิ้นปีกผีเสื้อครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พอร์ตเขม่าไม่เยอะนะครับ แต่จะเยอะตรงช่องทางเข้านะครับ ช่องทางเข้าก็จะเยอะจุดนี้ครับ ท่อ ไอ ดี ด้านในครับ ท่อ ไอ ดี ด้านในก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้หนามากครับ แต่ก็มีเกาะอยู่ครับ นี่ครับ เกาะตามช่องอยู่ครับ อันนี้ก็เป็น อี จี อาร์ Cooler ครับ ตอนนี้ก็จะล้างให้หมดครับ ไปดูพอร์ต ไอ ดี ด้านในบ้างครับว่าล้างทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ ตัวนี้ก็พอร์ต ไอ ดี ด้านในนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกาะอยู่ครับ เกาะเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับหนักมากไม่หนามาก แต่ก็จะมีเกาะนะครับ เกาะตามช่องต่างๆ อันนี้ผมก็จะไล่ล้างทำความสะอาดออกให้หมดนะครับ ทุกช่องทางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนล้างเสร็จเรามาติดตามกันดูครับ หลังจากผมล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พวกเซ็นเซอร์นี่ครับผมจะไล่ทำความสะอาดได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว แมป นะครับ ตัวนี้ก็คือ Manifold Absolute Pressure นะครับ แล้วก็ตัว Air โฟร์ นะครับ ก็จะไล่ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวนี่ครับ อี จี อาร์ Cooler ก็ทั้งทำความสะอาดให้หมดนะครับ ชุดด้านในนี่ครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครับ ก็อุปกรณ์ที่ถอดมานี่ครับ ท่อ อี จี อาร์ นี่ครับ ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ชุดที่ถอดมาทำความสะอาดให้หมดครับ ลิ้นปีกผีเสื้อก็ทำความสะอาดให้หมดครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้นะครับ ดูกันครับ นี่ครับ ก็ล้างได้ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นถึงข้างในแน่นอนครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะทำการประกอบกันแล้วครับ มาดูพอร์ตไอดีด้านในบ้างครับ พอร์ตไอดีด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดนี่ครับ ขนาดนี้เลยนะครับ ดูนิ้วผมนะครับ นี่ครับ เข้าสุดนี่ครับ ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ไม่มีนะครับ รอบเลยครับ ก็สะอาดทุกช่องทางนะครับ นี่ครับ พอร์ตไอดีด้านใน ก็สะอาดหมดทุกช่องทาง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะทำการประกอบมาแล้วครับ